แรกนะครับผมขั้นแรกการกรีดยางนะครับ ต้องปักที่เส้นหน้าของเราให้ถึงท่อน้ำยางนะครับ ให้ถึงท่อน้ำยางนะครับผม ให้ถึงท่อน้ำยางนะครับ ปักมาแล้วนะครับ เพื่อถึงท่อน้ำยางแล้วนะครับ กรีดบางๆนะครับ พี่น้องกรีดบางๆนะครับช้าๆนะครับ อย่ากรีดเร็วนะครับ ผมกรีดช้าๆนะครับ แต่ถ้าคนเซียนกรีดเร็วนะครับ แล้วเราปักนะครับ ปักข้างในน้ำยางจะไหลแบบนี้เลยนะครับ ผมจะไหลแบบนี้เลย เดี๋ยวสมพรจะให้ชมช่วงนี้ก่อนช่วงที่น้ำยางไหล สวัสดีครับสวัสดี ชาวเกษตรกรสวนยางนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่องคนเดินดินกรีดยางพารานะครับ ผมก็ วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ ก็อย่างคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราออก คลิปไปนะครับสำหรับต้นยางต้นนี้นะครับ ที่เป็นยางหน้าต่ำนะครับ ที่เป็นยางหน้าต่ำแต่ก่อนนี้ที่คลิปที่ผ่านมานั้น สมพรได้ออกเป็นคลิป กรีดยางขี้ไม้หนาว่าน้ำยางจะออกดีเช่นไรนะครับ แล้วก็น้ำยางได้มา ถึงเลยครึ่งถ้วยเลยทีเดียวนะครับเลยครึ่งถ้วยขึ้นมาเลยทีเดียวหรือ 0.6 ลิตรนะครับ หรือว่า 600 ซีซีนะครับ ออกมาถึง 600 ซีซีนะครับ แล้ว คลิปนี้นะครับ สมพรจะมากรีดแบบบางนะครับ แบบขี้ไม้บางว่าน้ำยางจะออกดีเช่นกันไหมนะครับ โดยที่ใช้ยางต้นเดิมนะครับ ใช้ยางต้นเดิมแล้วก็ ออกมาคลิปนี้นะครับที่ออกมา จะ คล้ายๆกับทดลองนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปกับ FC ด้วยกันที่เคย คอมเมนต์ถามมาว่าเรากรีดขี้ไม้หนากับขี้ไม้บางนะครับ ผลดีผลเสียอย่างไรนะครับ แต่สมพรการันตีได้เลยนะครับว่าขี้ไม้บางกับขี้ไม้หนานะครับ ถ้าเรากรีดถึงท่อน้ำยางนะครับ ที่แนบชิดติดเนื้อเยื่อเจริญเติบโตนะครับ ก็จะ น้ำยางก็จะไหลดีเช่นกันนะครับ เหตุผลเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ผมจะมาสาธิตแล้วก็บ่งบอกนะครับบ่งบอกแล้วก็ให้ข้อคิดนะครับ แชร์ความรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นปรมาจารย์นะครับ แชร์ความรู้เท่าที่ประสบการณ์ที่มีนะครับ ก็คืออันดับหนึ่งนะครับ เอาปรับแต่งเดือยมีดนะครับ เดือยมีดอย่างที่ท่านเห็นนะครับ กล้องก็จะไม่ค่อยซูมเนาะนะครับ สมพรถ่ายทำช่วงประมาณ8 โมงกว่านะครับ ก็แสงแดดก็จะออกรำไรนะครับ ทีนี้ เรามาดูมีดนะครับ ที่ปรับแต่งเดือยมีดนะครับ โดยให้กรีดขี้ไม้บางนั้น มีดสมพรก็เล่มนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว โดยใช้ ปรับแต่งมาเป็นพิเศษนะครับเดือยมีดที่สมพรใช้นะครับก็จะเป็น ฝั่งหูมีดนะครับฝั่งหูมีดหรือพุงมีดของเรานะครับแล้วก็เดือยมีดอยู่ตรงกลางนะครับเดือยมีดให้ได้ศูนย์กลางนะครับแล้วก็ฝั่งหูมีดของเรานะครับให้ต่ำกว่าข้างบนหรือพุงมีดของเรานะครับให้ต่ำกว่านะครับเดือยมีดต้องยาวกว่าหูมีดหรือพุงมีดนะครับไม่ว่ามีดจะหมดแล้วหรือปรับแต่งมีดมีพุงหรือไม่มีพุงก็ช่างนะครับเพราะว่ามีดเราจะหมดแล้วนะครับก็ในระหว่างที่ ปรับแต่งหรือกรีดนะครับให้แนบไปกับท่อน้ำยางของเรานะครับท่อน้ำยางของเราตรงนี้นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าเดือยมีดของเรานะครับชิดกับท่อน้ำยางเลยนะครับโดยไม่ลุกล้ำเข้าไปกินหน้าบนนะครับผมแล้วก็หูมีดของเรานะครับระหว่างที่หูมีดของเรานะครับก็จะ เดือยข้างนอกนะครับที่เป็นตรงหูมีดนะครับขยักวงในนะครับ ก็จะชิดกับท่อน้ำยางนะครับพอดีกับท่อน้ำยางที่อยู่ด้านนอกพอดีนะครับที่เป็นท่อน้ำยางติดกับเปลือกทรายนะครับผม แล้วทีนี้เรามาชมวิธีกรีดนะครับวิธีกรีดสมพรคลิปนี้นะครับสมพรก็จะ ตั้งกล้องไว้แล้วก็กรีดนะครับแล้วก็จะมีระบบซูมให้ดูนะครับระบบซูมให้ดูก็คือสมพรจะใส่ภาพซ้อนนะครับซูมให้ดูว่า ช่วงที่แนะนำเป็นยังไงนะครับแล้วก็สาธิตโดยแบบละเอียดนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่นะครับประมาณ 8-12 นาทีนะครับ ก่อนอื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเข้ามาเรียนรู้แล้วก็สนใจเทคนิคที่สมพรออกไปนั้นนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับฝากกดติดตามนะครับสั่นกระดิ่งไว้นะครับส่วนที่สมพรได้ออกคลิปนะครับแชร์ความรู้เป็นวิทยาทานให้กับชาวเกษตรกรมือใหม่นะครับที่สรรหาความรู้และก็เทคนิคดีๆที่เข้ามากรีดยางให้มีประสิทธิภาพสูงนะครับและให้มีผลผลิต สูงเกินคาดนะครับให้ได้ผลผลิตแล้วก็ฝีมือดีเท่าที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสมพรจะเริ่มกรีดให้ดูนะครับสำหรับ เริ่มปักเดือยนะครับปักเดือยเข้าไปที่ เส้นหน้านะครับแต่ว่ายางหน้าต่ำแล้วไม่จำเป็นต้องขีดแล้วนะครับเพราะเป็นหน้าแล้งหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวอีกไม่ เท่าไหร่ก็จะหมดหน้าแล้วก็จะได้ขึ้นหน้า2นะครับคลิปต่อไปขึ้นหน้า2หรือว่าหน้าที่3นะครับ จะขึ้นแบบไหนเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้เรามาชมที่กรีดบางๆน้ำยางไหลเหมือนกรีดขี้หนาไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับผม ทีนี้สมพรจะถ่ายทำนะครับจะถ่ายทำพอกรีดเสร็จแล้วน้ำยางจะหยดลงมาตรงที่ท่อนะครับไหลลงมาตรงที่ท่อสมพรจะเลื่อนกล้องตั้งไว้นะครับตั้งไว้ว่าได้น้ำยางเยอะขนาดไหนโดยที่ใช้ความเร็วของภาพนะครับ8เท่านะครับจากเดิมครั้งที่แล้วเคยใช้4เท่าคลิปนี้จะใช้8เท่านะครับเพื่อย่นระยะเวลาในการชมของคลิปให้จบแบบรายละเอียดนะครับว่าได้น้ำยางเยอะขนาดไหนนะครับผมแล้วน้ำยางไหลดีแบบไหนนะครับผมสมพรจะขออนุญาตฉีกขีดเส้นตรงปลายท่อนะครับผมเพื่อที่จะให้ได้ชมแบบ สะใจสะใจไปเลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมขั้นแรกการกรีดยางนะครับต้องปักที่เส้นหน้าของเราให้ถึงท่อน้ำยางนะครับให้ถึงท่อน้ำยางนะครับผม ให้ถึงท่อน้ำยางนะครับปักมาแล้วนะครับเพื่อถึงท่อน้ำยางแล้วนะครับกรีดบางๆนะครับพี่น้องกรีดบางๆนะครับช้าๆนะครับอย่ากรีดเร็วนะครับผมกรีดช้าๆนะครับ แต่ถ้าคนเซียนกรีดเร็วนะครับ แล้วเราปักนะครับปักข้างในน้ำยางจะไหลแบบนี้เลยนะครับผมจะไหลแบบนี้เลยเดี๋ยวสมพรจะให้ชมช่วงนี้ก่อนช่วงที่น้ำยางไหล ดีแบบนี้นะครับจะหยุดกล้องนะครับมาจับกล้องฝั่งนี้ว่าน้ำยางเราได้เยอะขนาดไหนนะครับ แบบนี้นะครับพี่น้อง เขาจะไหลดีพอสมควรนะครับทีนี้ก็จะเริ่มหยดนะครับสมพรจะหันกล้องมาจับตรงถ้วยนะครับ จับไว้แบบนี้แล้วสมพรจะขึ้นไปกรีดยางต่อนะครับลงมาพอน้ำยางงดเสร็จปุ๊บเรามาดูขนาดของน้ำยางที่ออกมาจากเดิมออก600ซีซีนะครับทีนี้เรามากรีดบางขี้ไม้บางนะครับจิกหน้าปักหลังนะครับจิกหน้าจิกหลังนะครับที่กรีดให้นะครับขี้ไม้ก็จะบางประมาณนี้นะครับ ไม่หนานะครับบางนะครับแต่ที่ว่าดูแล้วเหมือนหนาเพราะว่าเปลือกยางมันขยายให้เราเนาะมันก็จะเห็นว่าเปลือกยางเรามีกี่ชั้นนะครับ1ติดเนื้อเยื่อเจริญเติบโต2นะครับเป็นท่อน้ำยางของเรานะครับ3เป็นเปลือกไม้ชั้นเปลือกไม้โรยละเอียดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็นท่อน้ำยางที่ซึมซับเลี้ยง เปลือกทรายของเรานะครับแล้วก็มาเปลือกของชิ้นข้างนอกนะครับผมชิ้นข้างนอก ทั้งหมดมี5ชั้นนะครับอยู่ด้านนอกนะครับส่วนเข้าไปถึงลึกเลยถึงแกนไม้จะมีทั้งหมด7ชั้นนะครับผมท่อน้ำยางจะซึมออกทั้งหมด3ท่อนะครับ3ท่อนี่หมายความว่าเราจะได้ผลผลิตท่อที่2ท่อที่3มันจะมีน้ำเลี้ยงนะครับผมบางพันธุ์บางต้นก็จะเป็นท่อน้ำยางที่ขึ้นเต็มสำหรับต้นที่ใหญ่นะครับ แล้วเรามาชม ตอนที่จับภาพที่อยู่ในน้ำยางได้รับผลผลิตเยอะไหมนะครับสำหรับมีดนี้นะครับ ท่านผู้ชมเรามาชมคลิปนี้แบบย่นระยะเวลาในการชมนะครับเพิ่มความเร็วที่8เท่านะครับก็จะได้ชมแบบจบคลิปแบบโดยรายละเอียดนะฮะแล้วก็คลิปนี้อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องหากท่านสนใจนะครับเทคนิคดีๆที่คนเดินดินได้ออกคลิปไปนั้นนะครับได้ชมไปนั้นกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจได้ทำเทคนิคต่อไปแบบให้มีประสิทธิภาพสูงนะครับผมแล้วก็จะพัฒนาไปโดยไม่หยุดยั้งให้เป็นที่ประทับใจของ FC ต่อไปเรื่อยๆนะครับใครที่มีความสนใจนะครับคอมเมนต์มาว่าจะให้ออกคลิปแบบไหนนะครับคนเดินดินจะจัดให้ทางช่องนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะลาจากลากันไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้ความสนับสนุนชมนะครับและดูแลทางช่องเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับบ๊ายบายนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ในเทคนิคดีๆต่อไปนะครับผม